แม่ศรีจวนเนาะ
สวัสดี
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 ครับคุณแม่ศรีจวนค
ค่ะคุณ
ค่ะ
รับสวัสดี
คุณ
แม่
ครับ
แม่ศรีจวญสวัสดีค่ะ
ครับ
แม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นเนาะ
อา
ป้าแอม
ครับผมพอเทือง
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมักซื้อเพิ่นว่า
บ่ซื้อดอกแม่ฝันก็ มันก็เข้าสอง เทื่อละสองสามงวด แต่ว่าแม่บ่มักซื้อหั้นนะ
เขามาสองสามงวดแล้ว
อืม
เออ แต่ว่างวดนี้มันบ่รู้ล่ะ เพราะว่ามัน คัน มันสิผันมันก็สิเว้นไปสองงวดสามงวดมันก็สิมาผันคิ้วอีกจั่งซั้นนะ มันก็
อืม งวดก่อนแม่แม่แม่ได้ตัวใดก่อนงวดก่อนนี่
งวดก่อนนั่นสองแปดนั่นล่ะ
สองแปดโอ้ฝันว่าจังไดแม่ให้ได้ตีเป็นได้สองแปด
ฝันเห็นผู้เฒ่านั่นนะ เพิ่นไปเลี้ยงควายสองตัวอยู่นาเพิ่นว่า
โอ้
ครับ
ผู้เฒ่าก็เป็นแปดแม่ว่า <laughs> ควายมันก็สองตั้วนะ
โอ กล้วยสองตัวก็เป็นสอง
<laughs> เออ
ครับอืม
เลยตีสองแปดตรงๆเลย
เออ
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแม่บ่ซื้อ
ครับ
แต่งวดนี้ฝันว่าเขามาจับนมจั่งซี้ จักสิแปลว่าจั่งใดแหล้ว เพิ่นเอามือเพิ่นว่าให้จับนมแหน่ข้างหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นก็เอามือเพิ่นจับข้างหนึ่งจั่งซี้
ผู้ใดล่ะแม่เป็นคนรู้จักกันอยู่บ่
บ่รู้เป็นผู้ชายจักมาแต่ไสบ่รู้
แต่ว่าเฮาบ่รู้จักแม่นบ่คนผู้นี้
บ่ค่ะ บ่รู้จักเพิ่น
เขาเป็นคนในหมู่บ้าน
บ่ บ่รู้แบบว่า มันบ่รู้จักคนมาแต่ไสในความฝันเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นให้จับนมแหน่แม่เพิ่นว่า เออจับก็จับก็เลยให้เพิ่นจับนั่นนะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็จับข้างเดียวจั่งซี้
ครับ
อาจจะเก่าเขาเจ้าตีตีเป็นหยังคือบ่แอม
ห้าหนึ่งบ่
คัน
นุ่มหนึ่งครับ
โอ
ห้าหนึ่งเนาะ
หนึ่งกับศู
้
อืมห้าหนึ่ง
นย์เนาะนม
เออ ห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์นะครับมือมือจับกระเจ็ดเลยครับ
บ่รู้แหล้วแล้วแต่
เป็นจับกระเจ็ด
แล้วแต่สิแปลเนาะ ลางเทื่อ
ครับ
ลางเทื่อมันกำจั่งซี้นะบ่ได้จับเนาะ
ตกกำ ครับ
กำ
แต่นุ่มในศูนย์นั่นแหละครับห้าศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้าหนึ่งจั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับ
จังซี่บ่หรือหรือศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์จังซี่บ่
เอาให้ ครับให้ เอฟ ซี เป็นแปรซอยครับ
แต่ว่าแต่เก่าก็เคยได้ยินยินผู้ใดนอเว้าแต่กี้ก็ว่าแปลๆเป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์นี่ล่ะ
เออ
ครับ
เพิ่นมาจังไดแม่เพิ่นได้จังไดมาขอจับนมแม่เลย
ก็ฝันว่าไปนำทางจั่งซี้นะ เพิ่นมาลัดเพิ่นก็ว่า อั่น ขอจับนมแหน่เพิ่นว่า แม่ว่าอะจับก็จับก็เลยเปิดให้
โอ
ให้เพิ่นจับ้ข้างหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
คันบ่จับเพิ่นก็สิข่มขืนเพิ่นว่า เออจับก็จับแม่ว่าเนี่ยจักไปไสดอกในความฝันเนาะ
ครับ เลยให้จับ
เออ ก็เลยให้จับ
ให้จับก็จับติบ่
อืม ย้านเขาข่มขืนเพิ่นว่าคันบ่ให้จับสิข่มขืนเพิ่นว่า
อ๋อ
แม่ก็เลยว่าอะจับก็จับว่าซั้นดอก
ครับ
มา มาบ้านจักไปไสดอกในความฝันเนาะ
ครับ
ไปก็สิไปหาเล่นหาหัวนี่ล่ะแม่นบ่แม่
เออ ความฝันจั่งซั้นเนาะ
แต่ว่าเป็นผู้ชายที่ว่าเฮาบ่รู้จักเป็นคนบ่แม่นคนในหมู่บ้าน
บ่รู้จัก บ่ บ่แม่นคนในหมู่บ้านแม่แบบว่า แม่ไปไสดอกไปพู้นทางบ้านอันตูมพู้นนะบ้านจันบัวพู้นมาทางพู้นนะ
ครับ
เพิ่นว่ามาขอจับเพิ่นว่าอะจับก็จับเพิ่นว่าคัน คันแม่ว่าคันบ่จับสิข่มขืนเดะเพิ่นว่าคันบ่ให้จับเออ
เพิ่นว่า
ก็เลยให้เพิ่นจับความฝัน
เราก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
ความฝันก็เอาตัวรอด
อ้าวก็ถือว่าเป็นความฝันดีเลยครับท่านผู้ชม
เออ เออ
แต่ว่าตามจริงเลขคันจับนมนี่ส่วนมากก็แปลง่ายอยู่เนาะแม่เนาะ
ลาง อืม แม่น
ก็บ่น่าจะหนีหาหนึ่งหาศูนย์
ลางเที่ยก็ฝันแนวนี้มันก็ได้เงินจั่งซั้นนะลางเที่ยก็แปลใส่เลขลางเที่ยเขาก็มีคนเอาเงินมาให้จั่งซั้น้นะ
โอ้ ครับ โอ ถ้าแม่เคยฝันแนวนี้คันบ่ถูกเลขก็ต้องได้เงิน
เออ ก็ต้องได้เงินมีคนเอาเงินมาให้จั่งซั้นนะลางเที่ยก็ฝันเห็นเลขลางเที่ยมันก็คิ้วเนาะ
อืม ครับผม
มันก็แล้วแต่ในความฝันเนาะ
ครับ
อายุจักปีล่ะครับคุณแม่คุณแม่
หกสิบหก
อายุหกสิบหกปีครับ
คุณแม่อายุหกสิบหกปี
อืม
อายุหกสิบหกปีครับผมแต่ว่าส่วนผู้ชายนั่นบ่รู้จัก
นะ บ่จ้ะบ่รู้จักเพิ่นจักคนไสในความฝันเนาะไปทั่วทีป
ครับผม
ฝันส่ำ
ถามต่อไหมจ๊ะพ่อ
ฝันส่ำนี้เลยบ่คุณแม่
จ้ะเออฝันส่ำนี้ล่ะลูก
อืมค่ะ
คันถ้าเป็นเลขสามตัวนี่คุณแม่สิแปลตัวใดครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ครับคุณแม่
บ่รู้คือกันแม่บ่รู้เปแต่ไปให้แต่คนอื่นแปลให้นั่นนะ
โอ้ให้แต่คนอื่นแปลให้เนาะครับเนาะ
เออ ฝันซุนั้นก็ไปให้พ่อใหญ่นั่นแปลให้
โอ้ที่ว่าได้สองแปดนี่บ่ครับ
บ่งวดก่อนนั่นนะแต่บ่งวดแต่พู้นนะมันออกเท่าใดเนาะอันเพิ่นเพิ่นเกณฑ์ได้เพิ่นเกณฑ์ได้อันแปดแปดหกนะบัดนี้แม่ฝันว่าเห็นผู้เฒ่าสองคนอันนี้ผู้หนึ่งนั่นอันนี้ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงเพิ่นก็เลยแปลอันแปดเก้าเพิ่นถูกนะสวนมันออกอะนะ
โอ
ครับ
้
เพิ่นว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันต้องเป็นแปดกับเก้าแต่เพิ่นเกณฑ์ได้นั่นแปดหกเพิ่นเอาหกออกเพิ่นเอาแปดเก้าใส่เพิ่นก็เลยถูกนะ
อืม
ครับ
อืม
งวด
เพิ่นก็สิ
เกณฑ์ได้
เพิ่นก็สิคิด
งวดรุ่นก็ฝันอีกฝันว่าอันขี่จักรยานนำเขาเนาะจักรยานบ้านเขาประเทศไทยสี่ล้อ
ครับ
ครับ
แม่ผัดอุ้มลูก
โอ้ครับผม
ลูกแม่ผัดตกน้ำสาบัดนี้
ครับ
มันออกศูนย์สี่หนึ่งน่ะ
โอ้ศูนย์สี่หนึ่ง
โอ้งวดศูนย์สี่หนึ่ง
สามตัวเลย
เออสามตัวเลย
โอ้
ครับ
แต่ว่างวดนี้บ่ฮู้จักมันสิเข้าหรือบ่มันสิเข้าสามงวดแล้วมันก็สิไปจั่งซั้นนะ
แต่ว่ากับเขาเฮากับเขาสองงวดได้แม่งวดนี้งวดที่สามที่งวดนี้
บ่นี่มันก็งวดผ่านไปบางหันแล้วนี่นี่มันงวดที่สี่เนาะ
ที่สี่ครับ
เออมันก็
อืมงวดที่
โอ้
อาจสิบ่เข้านะ
สี่
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันเข้าทั้งสามงวดเลยบัดอุ้มเด็กน้อยมันโอ้ยลูกข่อยหลุดมือมันตกน้ำสาลูกข่อยตายแล้วตายแล้วก็ไปงมนั่นนะ
อื
ไปงมลูกก็บ่เห็นบัดนี้ขี่รถอันสี่ล้อนะมันเป็นจักรยานเขาใส่สี่ล้อ
ม ครับ
ครับ
วันนี้อาจจะเข้าสี่งวดซ้อนก็ได้เนาะบ่แอมเนาะ
ก็ว่า เออ
แม่นครับก็ถือเป็นสิบงวดยัง
เออ
อืมบางคนถือเป็น
มีเนาะครับ
ก็ว่าสี่
แปดงวดเก้างวด
อันนั้นมันก็อิหยังก็ศูนย์สี่หนึ่งเนาะเด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อืมตรงๆเลย
มันตกน้ำสามันก็สี่คือเก่าเนาะ
ครับ
อืม
เด็กน้อยตายในสานะสามโตเลยเด้
เขียนหนึ่งห้าศูนย์ลงนำนะครับเลขสามตัว
เสียดายเด้มาบ่ทันงวดน่ะเนาะ
เออ
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้า
สองงวดซ้อน
เออ
ศูนย์ครับ
อ่างวดนี้เป็นอีกงวดหนึ่ง
ขามันอันนี้เนาะขามันเขา
เจ็ดห้าศูนย์บ่บ่าวแอมนี่อ๋อบ่าวแอมได้ตีให้ครับผม
ครับผมจับกระเจ็ด
เออเออ
จับกระเจ็ดมือกระหานิ้วเนี่ยนะครับผม
แต่ว่าแม่บ่อันนี้ดอก
เออ
นุ่มกระศูนย์ครับ
เออ
เจ็ดห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
อายุหกสิบหกปีอ่ะครับให้คุณแม่ถือไว้นะครับ เอาไปเรื่อง
ครับผมแมนแมนครับผมให้คุณแม่ศรีจวน
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ศรีจวนสามงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้บอกหาหนึ่งหาศูนย์อายุของคุณแม่ศรีจวนก็อายุหกสิบหกปีถ้าสามโตกับเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นเลขเนาะค่ะเนาะห้าหนึ่งห้าศูนย์ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่ศรีจวนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนอกค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดกุกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาที่มาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาที่มาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ